หลังไมค์เลยครับต้องพูดใส่ไมค์ครับ
โอเคต้องขอดีต้องขอกราบสวัสดีนักข่าวทุกท่าน
ยืนเลยครับ คนไหนพูดอะครับ
ผมพูด
โอเคถ้าป๋าพูดป๋าขอโทษนะ
ยืนนี่
ตรงกลางเลย
ยืนตรงกลางนี่
เอาตรงนี้เนาะ
ขยับเดิน
พอไหมเนาะ
พูดดังๆเลยพี่
ครับก่อนอื่นสิบนิ้วขอกราบคารวะ นักข่าวที่ผมครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมได้เดินทางมา เอาวันนี้แล้วก็ตั้งจิตไว้ตั้งใจตั้งใจไว้ตั้งที่วัดหลวงพ่อโอภาสี ว่า มาร้องเรียน ในการแต่งตั้ง เจ้าวาดในครั้งนี้ที่ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยประเด็นที่สองขอเรียกร้องในการตรวจสอบ นะการเงินการทองของวัดด้วย นะครับนะนี่คือประเด็นที่สองเพราะฉะนั้นในการแต่งตั้งเจ้าวาดในครั้งนี้ ผมอยากได้เจ้าวาด ที่มีความบริสุทธิ์ใจและเจ้าวาดที่สะอาดสะอ้านเข้ามาอยู่ในวัดหลวงพ่อโอภาสีแล้วก็คณะทีมงานของผมเนี่ย ที่จะลองพระพุทธศาสนาเนี่ย มีความเชื่อมั่นว่าจะต้องได้เจ้าวาดที่ดีๆเข้ามาในดำรงตำแหน่งในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ขอความร่วมมือ กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะชาววัดหลวงพ่อโอภาสี ทุกท่านไม่ว่าตลอดจนคณะกรรมการคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดเนื่องจากขณะนี้เจ้าวาดของเรา และได้มรณภาพไปเป็นเวลา หนึ่งปีแล้ว ผมไม่ได้เจ้าวาด นะที่มือสะอาดแล้วก็เจ้าวาดที่มีคุณธรรมที่ดีและเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็ตั้งใจไว้ว่ารูปหนึ่งรูปใดก็ได้ ขอให้เจ้าคณะแขวงและเขตส่งมาก็ไม่สมความประสงค์ที่กระผมได้ ตั้งใจมาวันนี้ผมเองเนี่ย ที่มาร้องกับสื่อ นะหลายแขนงด้วยกันเนี่ยอยากได้เจ้าวาดนะที่มีความรู้ความสามารถมาพัฒนาวัดผม ต่อไปนะครับ
เจ้าอาวาสองค์นี้เป็นยังไงฮะมันมีมันมีที่มาที่ไปยังไงจะต้องไม่อยากให้เขารับตำแหน่งนี้เขาทำ
ผมขอนำเรียนให้นักข่าวของเราได้รับทราบนะฮะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะ เจ้าวาดรูปนี้นะฮะรักษาการไม่ใช่เจ้าวาดเต็มตัว นะฮะยังรักษาการอยู่ในการรักษาการเนี่ย ส่วนมากจะใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการรักษาการที่พวกผมเนี่ยรับไม่ได้สองประเด็นด้วยกัน นะฮะเสพเมถุนนี่ประเด็นที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ประเด็นที่สอง คือการเงินการทองของวัดที่จริงก็อยากจะให้ตรวจสอบ ทั้งสองประเด็นนี้เลยนะฮะเพราะวัดหลวงพ่อโอภาสีเนี่ย เป็นวัดแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีหลวงพ่อนำหน้านะฮะเป็นชื่อหลวงพ่อโอภาสีนำหน้าผมอยากได้เจ้าวาดที่ดีๆถ้าเจ้าวาดที่ นะเสพเมถุนเอามาเป็นเจ้าวาดเนี่ยพวกกับผมรับไม่ได้ที่ผมต้องมายื่นหนังสือในวันนี้นะครับ
เรามีหลักฐานยังไงการเสพเมถุนยังไงที่มีหลักฐาน
คือ คือหลักฐานเนี่ย ผมเองในนามโฆษกประจำวัดหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยเป็นเวลาร่วมยี่สิบปีแล้ว ผมรู้พฤติกรรมของการเสพเมถุนแต่ผมไม่เห็นตอนที่เขาเขาร่วมประเวณีกันหรือเสพเมถุนกันเนี่ยหลักฐานในการ ในการเสพเมถุนเนี่ยเขาอยู่ในกุฏิสองต่อสองเขาไปมาหาสู่ด้วยกันนะฮะไปมาไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเข้าไปด้วยกันผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ใกล้ชิดกันนะฮะแล้วโดยเฉพาะญาติโยมมาติดต่อ ราชการก็ดีนะติดต่อที่วัดก็ดีไม่ว่างานบรรพชาอุปสมบทเนี่ย เขาจะอยู่ด้วยกันในสองต่อสองในกุฏิเนี่ยนี่นี่คือที่มาที่ไปของการเสพเมถุนนะฮะและชาวบ้านใกล้ๆเคียงก็รู้ดีเป็นอย่างดีเลยนะครับ
สีกา สีกาองค์นี้สนิทกับท่านผู้รักษาการเจ้าวาดขนาดไหนครับถึง
สีกาองค์นี้สีกาคนนี้นะรักษาสนิทกับ ผู้ช่วยเจ้าวาดที่รักษาการเนี่ยเป็นเวลาสิบปีสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีเนี่ยระยะเวลาที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในการดำรงชีวิตในครั้งนี้เขาก็ทำพฤติกรรมอย่างนี้ตลอด ไม่ว่าพระคุณเจ้าจะไปรับบาตรที่ไหนเขาจะขี่รถเก๋งเนี่ยไปคอยรับบาตรไปไปคอยรับผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปนี้มาที่วัดอยู่ตลอดเวลาใกล้ชิดกันมากฮะ
อยู่ในกุฏิของเราสองบ่อยไหมครับ
บ่อยครั้งฮะบ่อยครั้งแทบจะเป็นกิจวัตรประจำวันเลยได้
มีการถ่ายภาพ มีการถ่ายภาพบันทึกภาพเลยบ้างไหมฮะ
จริงๆนะการบันทึกภาพนะผมเองไม่เองเนี่ยคือทำงานในวัดเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้ทางวัดเสื่อมเสียนี่คือประเด็นที่หนึ่งเพราะวัดหลวงพ่อโอภาสี เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากจะให้อื้อฉาวไว้ตรงจุดนี้นะแล้วก็ไม่ได้ประมวลภาพเอาไว้และโดยเฉพาะความใกล้ชิดเนี่ย เข้าใกล้ชิดกันมากแม้แต่ ทำวัดเย็นเนี่ยนะออกจากพระอุโบสถแล้วก็ยังนั่งคุยด้านหลังสองต่อสองจุดยากันยุงคุยกันก็เคย นะ
แล้วเรื่องเงินเรื่องทองมีการแบบเอาของเงินวัดไปให้ทางนี้ยังไงบ้างไหม
ก็ก็นี่เป็นประเด็นสำคัญนะจริงๆนั้นหลังจากเจ้าอาวาสคือท่านพระครูสุทธิยานุภาสท่านมรณภาพแล้วเนี่ย ผมอยากจะขอ นะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยกองสอบสวนสอบสวนกลางเนี่ยไปช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าการเงินการทองตรงจุดนี้และโดยเฉพาะวันนี้ผมมากับท่านวิยาวัจกรด้วยนะการเงินการทองเนี่ยเอ่อเขาบอกว่าวิยาหมดอายุแล้วนะไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะถาม ถามไถ่เรื่อง การเงินการทองของวัดเพราะเขารักษาการก็ดูแลหมดเลย
แล้วบัญชีผิดปกติยังไงฮะว่ามีการเงินวัดเงินอะไรเดี๋ยวบอกมีการโอนเข้าไปให้ใครไหมออกยังไงมีหลักฐานตรงนี้
ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญว่าทางนี้สอบสวนกลางเนี่ยเพราะเขาปิดบัญชีหมดเลยเขาไม่ให้เรารู้เลยนะเขาทำเป็นกรงเหล็ก นะอย่างที่ ผมเองเนี่ยทำเป็นกรงเหล็กสองชั้นด้วยกันนะกรงกรงสแตนเลสนะไม่เจอผมใช้กรงสแตนเลสแล้วกันเนาะ สองชั้นด้วยกันทั้งทั้งที่สมัยพระครูเจ้าพระคุณเจ้าพระครูสุทธิยานุภาสอยู่นั้นนะมันจะเป็นกรงเรียบๆกุฏินี้สามารถที่
เขาทำเพื่ออะไรฮะ
วัตถุประสงค์ผมก็ไม่ทราบตรงจุดนี้
ก่อนที่จะออกมาค่ะ มีเงินในวัดเนี่ยอยู่จำนวนเท่าไหร่ในบัญชีของวัด
ในบัญชีวัดนะผมตอบได้เลยตอนที่ผมเองเนี่ยทำหน้าที่ ให้กับเจ้าวาดนำเงินไปเข้าฝากธนาคารกรุงศรีเพราะเจ้าวาดเป็นคนที่ไว้วางใจผมมากที่สุดนะฮะ นำเงินไปเข้าแต่ในบัญชีที่อยู่ในน่ะอยู่ในนั้นหลักล้านนะฮะ หลักล้าน
ปกติแล้วคนดูแลบัญชีวัดจะต้องมีกรรมการวัดเข้าไปร่วมในการเบิกถอนบัญชีหรือเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆตอนนี้ผู้ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จคือใครครับแล้วก็มีกี่คน
ตอนนี้หลังจากเจ้าอาวาสรูปแรกมรณภาพท่านพระครูสุทธิยานุภาสนะคนที่ดูแลแท้จริงข้อบทบัญญัติกฎหมายนี่ต้องคือท่านวยาวัจกรนะ แต่แต่ยังไม่แต่งตั้งว่าวยาที่ ไปถามเรื่องเงินเรื่องทองก็ถูกปัดมาตลอด
แสดงว่ายาวัจกรนี้ถือว่าเจ้าวาดองค์เก่ามรณะแล้วก็คือหมดหมดไปเขาต้องแต่งตั้งใหม่เขาไม่ยอมแต่งตั้งวยา
เขาไม่ยอมแต่งตั้งนะ
ตอนนี้ก็ถือมีอำนาจในการเดินบัญชีเพียงองค์เพียงรูปเดียว
เพียงรูปเดียว คือพระอาจารย์หอมเพราะจะมีตู้ ตู้ตู้ศรัทธาที่ตู้รับบริจาคเนี่ย เวลาพระลูกวัดเก็บเนี่ยก็ต้องไปให้จุดเดียว
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ายอดเงินน่ะมันมีเท่าไหร่และถูกนำไปใช้ใน เรื่องอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องนะถูกต้อง
แล้วไม่มีกรรมการเขาขอตรวจสอบบัญชีไม่ได้เหรอ
คือกรรมการหลังจากเจ้าวาดมรณภาพไปก็กรรมการบางคนเขาก็ถอยหลังออกมามั่งอะไรมั่งก็ยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทางการเขาทำอะไรเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จรูปเดียวฮะ
ไม่แต่งตั้งมานานกี่ปีแล้ว
แต่ว่าสังขารดีกว่า
เจ้าวาดวัดละสังขารนี่ประมาณปีเศษหลังจากประชุมเพลิงศพไปแล้วก็ไม่เคยแต่งตั้งเลย
รายได้ก่อนที่เจ้าวาดมรณะเนี่ยมีอยู่ ในวัดประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ตอนก่อนนั้นผมเคยเอาเงินไปเข้าให้อาจารย์เนี่ย นะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเหยียบเหยียบแสนอาทิตย์หนึ่งเหยียบเหยียบแสน
มันยอดรวมประมาณเท่าไหร่
ถ้ายอดรวมของวัดเนี่ยคือมันไม่แน่วันขัตฤกษ์เนี่ยมันจะได้เยอะวันสำคัญสำคัญแห่งพระพุทธศาสนาเนี่ย
หมายความว่าเจ้าวาดองค์เก่ามีการเก็บของวัดเงินที่บริของวัดที่ไว้ไว้ของวัดประมาณก้อนเยอะไหมฮะ
เงิน
เงินท้ายบัญชีครับ
เงินเงินเงินโบสถ์มีอยู่สิบสามล้านกว่า
สามล้านกว่า
แต่ว่าถอนไม่ได้หรอกเพราะว่ามีชื่อผมอยู่ไม่ถอน
อะไรนะคะ
เงินโบสถ์ถอนไม่ได้
เงินโบสถ์ไม่
แต่แต่ส่วนส่วนที่ส่วนที่ท่านสามารถถอนได้ส่วนไหนบ้าง
เงิน ก็เงินส่วนนั้นคือเงินวิหารคด วิหารคดก็บัญชีอยู่ที่เขาไม่รู้เขาถอนเขาอะไรหรือเปล่าผมเราไม่ได้แตะต้องบัญชีเลย
เงินสิบสามล้านของโบสถ์
ถอนไม่ได้ถอนไม่ได้ครับเป็นชื่อ
หลังจากที่เจ้าวาดองค์เก่ามรณะแล้วเนี่ยและเงินที่บริหารมาทำบุญอย่างเงี้ยเขาคนเก็บคนเดียวไหมฮะ
เก็บคนเดียว
ไม่มีใครรู้
แล้วแล้วก่อนหน้านี้เคยมีการไปร้องที่ไหนมหาเทศหรือว่าสำนักพุทธอะไรให้ตรวจสอบ
เดี๋ยวผมขอขอขอนำเรียนเงินที่มาที่ไปของเงินพระอุโบสถ เงินพระอุโบสถเนี่ยยอดมันก็ประมาณสิบสี่ล้านเศษนะฮะสิบสี่ล้านเศษเนี่ยคือในเทียนขวัญมงคลเจริญหรือป๋าอิ่มก็ทำการสร้างพระอุโบสถเมื่อเงินตรงนี้เหลือจากการสร้างพระอุโบสถแล้วเขาก็เอาไปไว้ในธนาคารลงชื่อด้วยกันสามท่านด้วยกันนะสามท่านเจ้าเจ้าคณะเขต เจ้าคณะเขตราชบุรณะท่านมรณภาพและเจ้าแจ้งร้อนก็มรณภาพเหลืออีกท่านเดียวที่ยังยังอยู่กับผมอยู่ก็คือท่านพยาวตะกอนเงินก้อนนี้ถอนถอนไม่ได้ละเพราะอะไรที่ถอนไม่ได้เพราะผู้ที่เอาเงินไปไว้ในพระอุโบสถหลังเนี่ยในบัญชีวิบัญชีอันนี้นะ เป็นบัญชีว่าถ้าจะถอนต้องถอนเกี่ยวกับด้านบูรณะปฏิสังขรณ์นอกนั้นถอนไม่ได้
และเงินบริหารจากวัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเงินทำบุญเงินกฐินเงินผ้าป่าอะไรเงี้ยตั้งแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่กับเจ้าวาดพุทธไอ้รักษาการเจ้าวาดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
ประมาณเท่าไหร่กี่ปีที่อยู่เขามาเนี่ย
ก็ปีเศษปีเศษ
ปีเศษรวมแล้วประมาณเท่าไหร่วายาถ้าเกิดคิดว่าในสถานที่เคยอยู่มาก่อน
ปกติแล้วเอาที่ว่าเปรียบเทียบจากปกติแล้ว
มันมันมีเงินกฐินก็สามล้านกว่า
สามล้าน
ปี
เอา
กว่า
นึงสามล้านกว่า
แค่พูดเรา
สองปีเนี่ยที่เขาดูแล
สาม
ขอโทษนะครับ
อยู่
ปีแล้ว
พยายามจะช่วยช่วยช่วยสลับ
มันมัน
เงิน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 เท่าไหร่นะ
ที่สลับที่กันเลยครับสลับ
เงินเงินกฐิน
ปีแล้วสามล้านกว่า
เงินกฐินได้สามล้านกว่าแล้ว
พยายามย้าย
สามล้านกว่า
ปีละสามล้านกว่า
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีเงินตู้ต่างๆไงตู้ต่างตู้ต่างๆตู้ที่เขามาหยอดตู้บริจาคที่เขามาทำบุญหยอดให้หลวงพ่อน้ำมันอะไรพวกเนี้ย
บริจาค ครับ
อาทิตย์ธรรมดาที่ธรรมดาเนี่ยก็นับอาทิตย์หนึ่งจะนับทีแต่ว่าเขาเก็บทุกวัน
ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ได้ถ้าวันธรรมดาก็ ถ้าไม่มีขัตฤกษ์ก็ได้หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี่ย
ต่ออาทิตย์
นะขั้นต่ำหกหมื่นต่ออาทิตย์นะ
เดือนก็เดือนก็แสนกว่า
ถ้าถ้ามีขัตฤกษ์ก็รวมสองแสน
ครับ
นะเดือนละสองก็มีวันขัตฤกษ์จะได้เยอะไงมีวันขัตฤกษ์ของของวันหยุดมันจะได้เยอะ
แล้วเขา คือตอนนี้เขาเก็บไปหมดเลย
ถ้าถ้าหนึ่งปีก็เป็นล้าน
ใช่เขาเก็บเขาเก็บไปอย่างเดียว
เก็บไปหมดแล้วมีทำบัญชีชี้แจงไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ชี้แจงให้ผมไม่ก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่ายายประกรณ์ก็ไม่มีอำนาจแล้วก็บอกไม่เป็นเรื่องของพระแล้วไม่ใช่เลย
เราอยากจะเข้าไปดูไหมบัญชีเงินตรงนี้อยู่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยว่าเขาแล้วเขาไม่ให้ดูอ่ะมันเรื่องว่ามันเรื่องของพระนะ
แล้วปกติแล้วเนี่ยเราต้องส่ง งบประมาณในการบริหารเบิกจ่ายให้กับสำนักพุทธ
ไม่
ตรงนี้เราเราได้ผ่านเรามาปกติ
ไม่ละมุ ผ่านตอนก่อนที่มีเจ้าวาดอยู่ผ่านเคยเซ็นคือก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็เราก็เซ็นตอนที่เจ้าวาดอยู่นะแต่ตอนเจ้าวาดก็ละสังขารไปแล้วก็ ก็ไม่ได้ทำคือทำ
ปกติเงินทำบุญเงินพระป่าเงินกฐินเงินบริจาคเนี่ยมันก็ต้องมีกับเข้าไปมีคนร่วมเป็นเบิกจ่ายด้วยไหม
ไม่ก็ก็มีฮะบัญชีก็สามสามสามคนด้วยกัน
แต่ณป่าล่าสุดตั้งแต่เจ้าว่าเก่ามรณะไปไม่เคยทำแบบนี้เลยเขาเก็บคนเดียวเลยหรือไง
เขาเก็บเขาเก็บคนเดียวแต่แต่ชื่อฝากมันมีสามคน มีพระหนึ่งแล้วก็
น้อย
แล้วก็ฆราวาสสอง
ก็คารวะเป็นใครสองคนที่ตั้งมาใหม่หรือเปล่า
ฆราวาสก็ตั้งก็ตั้งใหม่เลยคนในคนคนในวัดนะคนดูแลที่วัด
คนของเขาไหม เป็นคนของเขาไหม
ก็ใช่ ก็ใช่ฮะก็เขาก็แต่คนนี้เขาก็ดีนะไม่รู้นะ เราทำงานของวัดเราทำงานที่วัดเนี่ยใช้เขาก็มาวัดประจำไงก็เลยเอาคนนี้ลงชื่อ
คนของ
ตรงนี้ชาวบ้านเคยเข้าไปขอดูบัญชีมั้ยไหมครับ
บัญชีเขา ไม่ไม่เคย
เขาไม่ให้ไม่ให้ความร่วมมือนะ
ไม่มีไม่มีไม่มันก็ดูไม่ได้หรอกอะ
นี่ นี่เคยถามเขาบอกว่าเป็นเรื่องของพระไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคน
เรื่องมันพาก็
เดี๋ยวผมขอขอนำเรียนนักข่าวด้วยความโปร่งใสสักนิดหนึ่งนะ
อาจจะเชิญเชิญ
จริงๆแล้วเนี่ย ในการตรวจสอบบัญชีของวัดในการทำรายรับรายจ่ายของวัดเนี่ย ท่านผู้นี้รักษาการคือท่านพระหอมเนี่ยไปแต่งตั้ง คนคนสุภาพสตรีคนใกล้ตัวที่ผมกำลังเรียกร้องอยู่ขนาดนี้แหละนะมาดูทำรายรับรายจ่ายผมมองดูแล้วมันไม่เหมาะสมเพราะพระครูสุทธิยานุภาสเจ้าวาดเนี่ยเคยตัดผมผมทิ้งว่า ใครแต่งตั้งเขาบอกเขาแต่งตั้งตัวเองนะจริงๆก็จะให้พระพระคุณเจ้าอยู่รูปหนึ่งคือพระพระสมชายพระครูสมชายเนี่ยมาทำหน้าที่ตรงจุดนี้ผลสุดท้ายก็ไม่สมสมหวังเมื่อเมื่อท่านล้มเจ็บลง
ตอนแรกสิ่งที่เรามาร้องวันนี้คืออยากตรวจสอบในเรื่องสีกากับเรื่องเงินวัดใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เป็นหลักเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วหลักฐานเรามีอะไรบ้างที่มายื่นในวันนี้
คือหลักฐานเนี่ยผมบันทึกไปแล้วก็เซ็นแล้วแล้วถ้าจะตรวจสอบเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างผมสัตย์จริงเสมอแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลข้อมูลเนี่ย จริงเสมอที่ผมเอาวาจาคำพูดมาวันนี้มามาพูดให้นักข่าวหลายสำนักของเราได้รับทราบเนี่ยคือเอาความจริงมาพูด ผมก็ไม่ใช่ผมพูดไปผมก็กลัวฟ้องร้องเหมือนกันถ้าไม่ไม่จริงนะวันนี้สัตย์จริงเสมอที่ผมต้องมายื่นสอบสวนกลางในวันนี้
นี่มันมีความขัดแย้งอะไรกันในวัดหรือเปล่าคะของสองฝ่าย
จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรผมผมเองเนี่ยอยากจะทำให้วัดหลวงพ่อด้วยความโปร่งใส นะถ้าเราได้พระที่ดีๆนี่คือจุดแรกถ้าเราได้พระที่ดีๆมีความโปร่งใสพระที่ปฏิบัติดีชั่วโมงนี้ผมไม่ได้มองมองมองว่าพระรู้นี่ไม่ดีผมมองเหรียญสองหน้านะฮะพระที่ดีๆในประเทศไทยยังมีเยอะที่ท่านจะส่งมาเพราะผมก็ไม่ติดใจถ้าส่งมาเนี่ยไม่ว่าจะแขวงหรือเขตเนี่ยแต่ละครั้งที่ผมไปหาแขวงแขวงปิดประตูไม่ยอมให้สัมภาษณ์นักข่าวปิดประตูไปยื่นหนังสือไปนี่ แขวงก็ไม่รับ ปัดกันไปปัดกันมาโยนกันไปโยนมาผมต้องเดินทางไปวัดมหาธาตุ ต้นกำเนิดเองเลยถึงนี้ที่ดูแลของในกทมทั้งหมด เนี่ยผมขอวิงวอนกับนักข่าวทุกสำนักเลยแล้วก็ ขอให้สอบสวนกลางเนี่ยลงไปดูว่าในวัดของผมเนี่ยมันไม่ชอบมาพากลทุกสิ่งทุกอย่างหลายเรื่องหลายประเด็นด้วยกัน
เราได้มาร้องที่ศูนย์ก่อนหน้านี้ไหมคะหลังจากที่มีปัญหาเรื่องพระหรือว่าเพิ่งมาครั้งนี้คะ
ข้างเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมต้องมายืนท่ามกลางนักข่าวเนี่ยเนี่ยขาเขอสั่นไปหมดแล้วเนี่ยแต่ผมให้เนี่ยสัจจะเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง
เห็นมีข้อมูลว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอ้างว่าเราต้องการที่จะตั้งเจ้าวาดคนอื่นมาแทนเขาตรงนี้เป็นยังไงชี้แจงได้เลยครับ
เอ่อไม่เป็นความจริงนะ
ใครก็ได้
ผมเองเนี่ยเปิดข้อบัญญัติกฎหมายคือเปิดข้อกฎหมายยังไง แขวงและเขตเป็นผู้ดำเนินการแขวงและเขต ผมไปแต่ละครั้งไม่ว่าจะไปเขตทุ่งคุนะเขตทุ่งคุที่ผมมีภูมิลำเนาอยู่แล้วก็ไปที่ วัดราชวรินทร์ก็ปัดกันไปโยนไปโยนกันมาแล้วผมจะได้เจ้าวาดที่มีความเหมาะสมมีความสมบูรณ์มาบริหาร วัดได้เมื่อไหร่ฮะผมขอฝากตรงจุดนี้ไว้เป็นประเด็นสำคัญเลย
แล้วพระองค์ที่รักษาการปัจจุบันเนี่ยเขายังไงเขามีวุฒิภาวะที่จะเป็นได้ไหมหรือ
ผม เอาคุณวุฒิภาวะนี้ผมหยิบยกอยู่เสมอเลย คุณวุฒิ วัยวุฒิเขาเพิ่งขึ้นเป็นพระครูไม่นานมาเนี่ยเขาสมบูรณ์เพียงพร้อมไปทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้คือปมเดียวอะ เรื่องเสพเมถุน แก้ปัญหาไม่ได้
คือข้อกล่าวหาเสพเมถุนเนี่ยถึงขั้นปาราชิกเลยนะครับเรามีเรามีหลักฐานนอกจากคำกล่าวอ้างไปถึง
ถูกต้อง คือคือหลักฐานในอีตอนที่เขาเสพเมถุนเนี่ยไม่ต้องหลักชาวบ้านผมอยากให้นักข่าวเนี่ยไปถามชาวบ้านชาวเมืองก็ดูว่าคนใกล้ชิดวัดเนี่ยว่าพฤติกรรมของเขามีเป็นยังไงอีตอนที่เขาเสพเมถุนเนี่ยผมไม่ได้เอากล้องไปจับไปจ้างไปจ้องเขาดูแล้วไม่ได้เอากล้องส่องพระไปดูก็หรอกแต่พฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการหยอกล้อ อยู่มาวันหนึ่ง ผมจะสาธิตนักข่าวดูนะไหนๆผมขออนุญาตนะ ผมเองเนี่ยเป็นพิธีกร ของวัดในการแต่งตั้งของท่านพระครูสุทธิยาโนภาสอยู่มาวันหนึ่งเขาพอเวลาคนเป็นโฆษกในพ้นงานบวชแล้วก็ ทางเจ้าภาพก็จะจ่ายปัจจัยแต่เขาจะถือย่ามเข้ากุฏิ ผู้หญิงคนนี้อยู่ในกุฏิคนเดียว แล้วก็มีประตู เป็นเป็นประตูที่กองแสงอะกูดำๆเนี่ยไม่มีใครมองเข้าไปเห็นหรอกนะเอ่อสาธิตให้ดูหน่อยนะเอ่อท่านเดินข้างหน้าผมเดินผมเดินข้างหลังก็ไม่รู้ว่าผมจะตามมารับซองไอ้ซองห้าร้อยค่าค่าจ้างพูดเนี่ยก็เดินเดินเดินผู้หญิงแย้มประตูเปิดมาจ้าเอ๋เนี่ยผมไปสัมภาษณ์ที่ไหนผมก็ให้พูดจริงๆผมก็กลัวฟ้องร้องมันสัจจะที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงทุกอย่างนะ พระหอมพระหอมหยอกล้อเนี่ยจ้าเอ๋ก็จะดีเราดีใจ
มันเหมือน
เขาดีใจ
การหยอกล้อกันไหม
ก็เป็นเหมือนเป็นการหยอกล้อแต่มันสมควรไม่ได้เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอะ
มีกล้องวงจรปิดภาพวงจรปิดหรือว่าภาพในวัดหรือใครบันทึกภาพขณะที่เขาอยู่ด้วยกันสองต่อสองอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยขอนำเรียนเรื่องกล้องวงจรปิดสักนิดหนึ่งนะ เนชั่นไปดูเมื่อเมื่อสองสามวันนะเรียกออกมาสัมภาษณ์กันไป ในนามบริษัท พี เอส Outdoor Production จำกัดเนี่ย ผมต้องเอ่อผมต้องชมชมชมเชยท่าน ท่านเอากล้องวงจรไปติด แล้วมันมีอยู่กล้องหนึ่งเนี่ย ส่องไปที่กุฏิที่ท่านขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ ถามจริงๆอ่ะ ท่านไปเอากล้องตัวนั้นเบนออกทำไมอ่ะ ถ้าท่านบริสุทธิ์เนี่ย ไปเบนออกทำไมอ่ะจะได้เห็นไง จะได้เห็นนะเพราะการเข้านอกออกในแล้วก็ประเด็นที่สองผมถามจริงๆเลยท่านไปกั้น ลูกกรงเหล็กเนี่ยลูกกรงสแตนเลสผมไม่ใช่เหล็กนะเป็นสแตนเลส ทำซับหนึ่งซับสองทำไว้ทำไมฮะ
จริงว่าแต่คนที่เข้าไปขโมยเงินในกุฏิเรา
<laughs> ผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันท่านตอนนี้เอ่อตอนนี้ว่าไอ้การมาผมตรงตรงจุดเนี้ยผมอยากมาเรียกร้องสองประเด็นเท่านั้นเอง อยากได้มาด้วยเจ้าว่าที่มีความโปร่งใส แล้วก็เจ้าว่าที่มีความสะอาดสะอ้านเพราะว่าหลวงพ่อเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะหลวงพ่อท่านเป็นคนปากมะนางด้วยนะฮะเพราะวัดนั้นขออะไรได้ดีทุกอย่างนะแม้พิสิทธิ์เวชชาชีวะในท่านชวนหลีกไปท่านก็เดินทางไปกราบอยู่เสมอ นะเพราะแล้วก็ประเด็นที่สองอยากจะให้สอบสวนกลางเนี่ยลงไป ตรวจสอบที่มาที่ไปของการเงินที่ไอ้บัญชีกี่ใบกี่ใบตอนที่ผมอยู่กับพระครูสุจิยานุภาพเนี่ยบัญชีมีบัญชีวิหารคดหลายบัญชีด้วยกัน นะขอขอฝากตรงนี้นักข่าวทุกท่านและทุกสำนักด้วยนะฮะ
โอเคโอเคโอเค
เอาไม้ออกไม้ออกไม้ออกถือถือซองหน่อย
อืม
เดี๋ยวไม้
ที่มันเดินเดินมาด้านหน้าเลยพี่เดินมาด้านหน้า
ยื่นด้วยกันยื่นด้วยกันสองคนเลยยื่นสองคนได้ไหม
ใช่มายืนตรงนี้ยืนยืนถือซองเฉยพี่ยืนถือซองเฉย
ถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนเออ
นี่มาเข้านี่ ในในไหนผมยื่นซองวันนี้แล้ว ผมขออวยพรให้กับนักข่าว สุดท้ายนี้ขอให้นักข่าว จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์บุญผลด้วยโภคทรัพย์นะจำเริญรุ่งเรืองด้วยจตุรพิธพรชัยขอให้เรืองศรีวัฒนาสถาพรเพื่อเป็นหลักชัยแห่งพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับนะขออวยพร นายนิติพงศ์ นิตินิติ สบกำลังทั้งสองตัวสบกำลัง ครับผม เนี่ยมัน
เดินเดินไปเลยครับจะได้พร้อมๆกัน
มาหลายๆคนมาหลายๆคนเลยนะ
ไอ้คนนั้นไม่เอา
ที่ที่ไหนก็เราก็ประเด็นตรงนั้นเนี่ยจะได้
ป๋ามาเร็ว
ตัว ตัว เตรียมตัวเดินเข้าไปเลยช้าๆหน่อย เออ ขึ้นไปหมดเลยครับขึ้นไปหมดเลย
คัดค้านการแต่งตั้งพระคนสนิทนะคะซึ่ง เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโอภาสี มาร้องเรียนกับทางกองบัญชาการ ตามขั้นตอน